เรื่องราวต่างๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ เดินทางกันมาถึงช่วงสิ้นปี เข้าสู่ระยะปลายฝนต้นหนาวอย่างเต็มรูปแบบ ลมหนาวเริ่มมาเยือน เป็นสัญญาณของการท่องเที่ยว ที่กำลังจะกลับมาคึกคักอีกครั้งอย่างเช่นทุกๆปี หลายๆท่านคงเริ่มจับจองที่พัก หรือบางท่านที่นิยมการท่องเที่ยวในรูปแบบผจญภัย ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ก็จะเบนเข็มไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เช่นการกางเต็นท์ แคมปิ้ง ตามสถานที่ต่างๆ ตามอัธยาศัย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACK ROOM channel สำหรับเรื่องราวในวันนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการไปกางเต็นท์ค้างแรม ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่คุ้นชิน และได้ไปพบเจอกับเรื่องราวเร้นลับ ที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ เชิญสดับรับฟังได้เลยครับ กับเรื่องราวสยองขวัญ ในชื่อเรื่องว่า ราตรีสยองจุดกางเต็นท์ เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่า ผมและเพื่อนๆที่อยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน หลังจากที่เรียนจบ ก็ไม่ได้พบปะพูดคุยกันบ่อยครั้งเฉกเช่นเหมือนสมัยที่ยังเป็นนักศึกษากันอยู่ ดังนั้น พอมีโอกาสหรือวันหยุดยาว ก็จะคอยชักชวนกันไปท่องเที่ยวออกทริป พักผ่อนหย่อนกาย ซึมซาบกับธรรมชาติตามสถานที่ต่างๆ พูดคุยสังสรรค์กัน พบปะกันอยู่เป็นประจำ หากพอจะหาเวลาว่างที่พอจะตรงกันได้ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้ชักชวนกันไปเที่ยวที่อำเภอปายในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนช่วงปลายฝนต้นหนาวใกล้ๆสิ้นปี โดยทริปนี้ไปกันทั้งหมด 3 คน ซึ่งผมจะเป็นคนขับรถยนต์ไป พร้อมกับเพื่อนอีก2 คน โดยระหว่างทาง พวกเราสนุกสนานกันเป็นอย่างมาก ก็เนื่องด้วยเพื่อนเก่า ซึ่งไม่ได้เจอกันเสียนาน ก็จะมีเรื่องราวให้อัปเดต พบปะพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติเป็นธรรมดา พอไปถึงตัวเมืองปายก็ล่วงเลยมาจนถึงช่วงเย็น ปรากฏว่าวันนั้นทุกคนเหนื่อยกันมากๆ แถมมีคนมาเที่ยวเยอะมาก ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน ตรงเข้าหาที่พัก นอนพักกันก่อนหนึ่งคืน ตื่นเช้ามาวันที่สอง ผมและเพื่อนๆ ก็กะว่าจะไปขับรถไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งที่ถือว่าดังมาก และถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องไปเที่ยวดูสักครั้ง พอไปถึงที่หมาย ก็ได้เดินเที่ยวเล่นถ่ายรูป ดื่มด่ำกับความงามทางธรรมชาติกันอย่างพักใหญ่ พอขากลับก็ได้เดินทางโดยใช้เส้นทางผ่านอำเภอปางมะผ้า ระหว่างทางช่วงหนึ่ง พอต้องขับรถลงเขาด้วยความระมัดระวัง แล้วรถก็ดันเกิดมามีปัญหาขึ้น คือพอผมเหยียบเบรกแล้วรถนั้นไม่หยุด ผมรู้สึกใจหายขึ้นมาในทันที ไม่รู้ว่าเบรกแตกหรือเปล่า พยายามดึงเบรกมือให้รถค่อยๆชะลอลงข้างทางก่อน แล้วก็โทรตามช่าง แต่ก็ไม่มีใครมาได้ในช่วงเวลานี้ คงต้องรอพรุ่งนี้อย่างเดียว ดังนั้นผมถึงได้จอดรถพักเครื่องเป็นพักใหญ่ แล้วลองสตาร์ทรถดูอีกที ปรากฏว่ารถยังพอวิ่งได้ ซึ่งเวลานั้นก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้ว ระยะทางอีก 80 กิโลเมตรกว่าจะถึงปาย ผมจึงได้คุยกับเพื่อนๆว่า คืนนี้สงสัยต้องหาที่พักกางเต็นท์กันแถวๆนี้ แต่พอมองไปสองข้างทาง ก็มีแต่ป่ากับเขา ผมจึงนึกกังวลใจขึ้นมาในทันที แต่ทว่าเหมือนโชคจะช่วย พอขับรถไปได้สักพัก ก็เจอลานโล่งๆ อยู่ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ 50 เมตร ซึ่งดูจากพื้นที่สามารถขับรถเข้าไปได้ด้วย โดยถนนเข้าไปเป็นเส้นทางแคบๆ เมื่อขับรถเข้าไปด้านใน จะเป็นลานที่โล่งและกว้างมาก ซึ่งดูแล้วเป็นสถานที่ที่ดีเอามากๆ ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ที่จะหาที่พัก จึงได้ตกลงกันว่าจะกางเต็นท์กันที่นี่แหละ ตรงลานกว้างๆที่มีต้นก้ามปูใหญ่มากอยู่ต้นหนึ่ง มองไปด้านข้างเห็นลำธาร แต่ผมก็มาสังเกตเห็นว่าที่ลานแห่งนี้มีเต็นท์ที่กางอยู่ก่อนหน้าแล้ว2เต็นท์ แต่ยังไม่เห็นคน ผมจึงแอบอุ่นใจเล็กๆ ว่าคืนนี้จะได้มีเพื่อนนอนแถวนี้ด้วยกัน น่าจะปลอดภัยขึ้นอีกระดับ ว่าแล้วจึงช่วยกันกับเพื่อนๆกางเต็นท์ โดยกางกันทั้งหมด2หลัง ระหว่างที่ผมและเพื่อนๆช่วยกันกางเต็นท์กันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงไอออกมาจากด้านในเต็นท์ที่กางอยู่ก่อนแล้ว ผมก็คิดในใจว่าคงมีคนอยู่ในเต็นท์แน่ๆ จนใกล้จะมืด ผมก็ให้เพื่อนๆผมไปหาฟืนมา เพราะต้องก่อกองไฟ เนื่องจากช่วงเวลากลางคืน อากาศจะเย็นลงมาก แล้วจะได้ใช้ป้องกันพวกสัตว์ป่าด้วย หลังจากกางเต็นท์แล้วก็โรยด้วยผงปูนขาว เพื่อเป็นการป้องกันสัตว์เลื้อยคลานและมดต่างๆที่อยู่บริเวณพื้น บรรยากาศรอบข้างก็เริ่มมืดลงพอดี สักครู่ก็มีคนเดินออกมาจากสองเต็นท์นั้นที่กางอยู่ก่อนหน้านี้ เท่าที่ดูคือเป็นผู้ชาย2คนและผู้หญิงอีก3คน พอเขาเห็นพวกผมก็ยิ้มให้และเข้ามาทักทายตามมารยาท เขาแนะนำตัวเองบอกว่ามาจากกรุงเทพและทำงานที่บริษัทประกันแห่งหนึ่ง ส่วนผู้ชายอีก2ท่าน หลังจากเดินออกมาจากเต็นท์แล้วก็ได้เดินไปยืนอยู่ที่ลำธารโดยไม่ได้พูดอะไรกับพวกผมเลย ได้แต่ทำตาลอยๆและก็พูดคุยกันอยู่เพียงแค่2คน ระหว่างนั้นพวกผมก็ได้หุงหาอาหารกินกัน และก็ได้นั่งคุยกันไปด้วย จนเวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ อากาศก็เริ่มเย็นลง เย็นลง จนบางครั้งก็คิดในใจว่า มันเย็นผิดปกติไปหรือเปล่า แถมบรรยากาศก็ยังวังเวงชอบกล เงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงสรรพสิ่งที่ควรจะได้ยินจากป่าเลยแม้แต่เพียงน้อย ช่วงเวลานั้นผมกับเพื่อนๆก็นั่งคุยกับผู้หญิง3คนที่มาจากเต็นท์อื่นไปพลางๆ ส่วนผู้ชายอีก2คนก็ไม่ได้ยอมเข้ามานั่งล้อมวงคุยกัน ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่ริมลำธารแห่งนั้นเหมือนเดิม จนประมาณ4 ทุ่มกว่าๆ ผมก็คิดว่าควรจะเข้านอนได้แล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า เนื่องจากโทรนัดช่างเอาไว้แล้วเพื่อทำรถ จู่ๆผู้ชาย2คนที่ไม่ได้พูดกับพวกผมตั้งแต่แรก เขาก็เดินเข้ามาทางที่น้องๆนั่งอยู่ แต่เงียบมากจนไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลย แล้วมายืนข้างๆผม ผมก็ยิ้มให้ และเขาก็ยิ้มตอบที่มุมปากเล็กๆ และก็เดินเข้าเต็นท์ไป หลังจากนั้นผมก็เข้าไปนอนในเต็นท์เหลือเพื่อนผมอีก2คนที่ยังนั่งคุยอยู่ข้างนอกกับผู้หญิง3คนแบบติดลม แล้วสักพักผมก็เผลอหลับไป จนตื่นมาตอน6 โมงเช้าเพราะเสียงนาฬิกาปลุกที่มือถือของผม ผมเปิดซิปเต็นท์ชะโงกหน้าออกไปดูข้างนอก แล้วผม ก็ถึงกับต้องมือไม้อ่อนในทันที เพราะสภาพรอบๆข้างทำไมมันไม่เหมือนกับเมื่อคืนที่ผมเข้ามา ต้นกามปูต้นใหญ่ที่เห็นตอนแรกเมื่อคืน บัดนี้ไม่ได้มีอีกแล้ว ส่วนพื้นที่ที่เป็นลานดินเรียบๆเมื่อคืน กลับแทนที่ด้วยเก้าอี้ที่เรียงกันอยู่ 5-6 แถว รวมถึงมีเชิงตะกอนตั้งถัดอยู่ไปไม่ไกลอีกด้วย และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ เต็นท์ที่มากางก่อนพวกเขา2เต็นท์นั้น ก็ได้หายไปด้วย ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการปักสมอ เพื่อนผมอีก2คนที่เดินทางมาด้วยกัน ถึงกับช็อก ส่วนผมนั้นก็พยายามรวบรวมสติและนึกว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรากันแน่ ผมเดินไปสำรวจรอบๆบริเวณเพื่อให้แน่ใจอีกครั้งว่ามันไม่ใช่ความฝันไปจริงๆผมเหลือบมองดูลำธารด้านข้างที่เห็นเมื่อวาน แต่ตอนนี้มันดันไม่มีอีกแล้ว กลับกลายเป็นแค่ร่องน้ำเล็กๆเหมือนเอาไว้เขี่ยขี้เถ้าทิ้งแค่นั้น ส่วนถนนที่ขับรถเข้ามาเมื่อคืน เมื่อมองกลับไปก็เป็นเพียงป่ารกทึบ ทางที่เชื่อมต่อระหว่างลานดินจนถึงถนนเส้นหลักก็มีแต่โคลน แล้วนี่ผมขับรถเข้ามาจอดในนี้ได้ยังไงกัน ผมรู้ดีแล้วว่าเมื่อคืนนี้ผมเจอเข้ากับอะไร ตอนนั้นกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนเอามือกำพระแน่น จนสักพักก็มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น ขับรถผ่านมาที่ถนนใหญ่ เมื่อเห็นพวกผมก็เลยตะโกนถามว่า เข้าไปทำไมกัน นี่มันลานเผาศพ แล้วเอารถเข้าไปกันได้ยังไง ผมกับเพื่อนก็ได้แต่ยืนอึ้ง ไม่รู้จะตอบอะไร ทุกคนต่างช่วยกันรีบเก็บข้าวของขึ้นรถ และค่อยๆขับรถออกไปจากที่นั่นอย่างยากเย็น หลังจากที่ผมกับเพื่อนกลับมาถึงกรุงเทพ ก็ได้เดินสายไปรดน้ำมนต์ในทันทีเพื่อความสบายใจของทุกคน แต่ก็มีเพื่อนที่ประสบเหตุการณ์ด้วยกันในครั้งนั้น ตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กันเลยทีเดียว ผมเองก็ยังแปลกใจว่าสิ่งที่ผมเห็นตอนกลางคืนก่อนขับเข้าไปกางเต็นท์ในจุดนั้น อาจจะคงเป็นเพราะโชคชะตาที่ทำให้พวกผมเพียงพบผ่านกับเรื่องราวที่น่าขนลุกเฉกเช่นนี้ และนี่ก็คือเหตุการณ์สยองขวัญทั้งหมด ที่ทั้งผมกับเพื่อนๆถึงกับจำจนไม่มีวันลืมกับประสบการณ์การไปนอนกางเต็นท์ในสถานที่ต่างถิ่นแบบนี้ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง BLACK ROOM ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน กราบสวัสดีครับ